เชิญคุณช้างไหว้พระได้เลยครับ เชิญครับ ครับ มาไหว้พระได้เลยครับ ได้ตรงนี้แหละค่ะ ได้เลยค่ะ น้องช้างกำลังเดินมาแล้วครับ
อิติปิโสภควา อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิภควาเทมิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สาธุ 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 อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสา มิ สุปฏิปันโนภควโต สาวกสังโฆ สังฆังนามามิ สาธุ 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 น้องช้างกำลัง คลานมาอย่างสงบ อยู่ในศีลอยู่ในธรรม ออกมาข้างนอกแล้ว ออกมาแล้ว น้องช้างมีศีลธรรม อยู่ในตัว อยู่ในกาย เป็นน้องช้างที่มีความฉลาดเฉลียว ในการทำสิ่งใดฉลาดมาก น่านับถือ น่านับถือ น้องช้างน่ารักมาก น่ารักมาก เรียบร้อย เรียบร้อย สาธุ